บิ๊กโจ๊กฟันตม.107 คนละเว้นและเรียกรับผลประโยชน์กลุ่มทุนจีนสีเทา พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งทีมพนักงานสอบสวนเข้าร้องทุกข์ที่ขอนแก่นดำเนินคดีตม.107 คนกรณีละเว้นและเรียกรับผลประโยชน์จากกลุ่มคนจีนสีเทาหลังสืบสวนทราบว่าการต่อวีซ่าให้กับกลุ่มทุนจีนสีเทาได้มีการใช้มูลนิธิสมาคมหรือโรงเรียนสอนภาษาในการอ้างอิงเพื่อแนบเป็นหลักฐานส่งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองในการขออยู่ต่อซึ่งมูลนิธิหรือโรงเรียนสอนภาษาเหล่านี้หลายที่ไม่มีการดำเนินการจริงไม่มีการเรียนการสอนจริงหรือในบางพื้นที่มีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการปลอมแปลงลายเซ็นฝ่ายปกครองการใช้ชื่อมูลนิธิที่ไม่มีการตั้งอยู่จริงหรือแม้กระทั่งการต่ออายุวีซ่าให้โดยที่ไม่ต้องมีการยืนยันตัวตนซึ่งมีการตรวจพบการทุจริตในลักษณะดังกล่าวในพื้นที่บก.ตม. 4 และ 5 จำนวนมากจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานจนพบความเชื่อมโยงเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจำนวนมากถึง 107 คน ล่าสุดสั่งการให้พลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจน์พงศ์ในฐานะพนักงานสอบสวนให้ไปร้องทุกข์ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองทั้ง 107 รายต่อพนักงานสอบสวนสภ.เวรุวันจังหวัดขอนแก่นในความผิดเกี่ยวกับการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและการเรียกรับผลประโยชน์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังกล่าวอีกว่าหลังจากที่ชุดสืบสวนสอบสวนได้ทำงานกันมาหลายเดือนเพื่อขยายผลและรวบรวมพยานหลักฐานหาความเชื่อมโยงต่างๆจนพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตในการต่อวีซ่าให้กับกลุ่มทุนจีนสีเทาในพื้นที่บก.ตม. 4 และ 5 จำนวน 107 คนนั้นในวันนี้ได้ให้พลตำรวจตรีนำเกียรติซึ่งอยู่ในชุดสืบสวนสอบสวนที่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเจ้าของพื้นที่เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งหลังจากแจ้งความแล้วจะรวบรวมพยานหลักฐานการดำเนินการทั้งหมดเพื่อรายงานให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน